ปิกวะ
ปุกปิกปุกปิกล้อล้อเอฟวันด้วย
เออ ล้อเอ็กซ์รถปุ๊กปิ๊ก
เอ้ยมันมีแต่ Sentinel เอ็กซ์ ไอ้สัตว์ ไม่บอกว่ากูจะได้เปลี่ยน แล้วแรงซะด้วยไอ้พวกปิ๊กอะ
ร้อยแหก
อ้าวป่าเอ็ม
เฮ้ย
หลุดค่อยๆหลุดไปทีละคน
เดียว
โดดชนบ้านไฟกินเก่าไว้ป้าป้า
เรียบร้อยหลุด
ข้างบน top secret
I'm coming
มีพลังพิเศษเลยเนี่ยสามารถปัด
มามามาไม่ทันแข่ง
อะไรอ
เออเขาแข่งรถกัน
โอ้ยไม่รถไม่หมดอย่างเงี้ย
ข้างบน top secret ครึ่งล่างมีสายลุง
โอ้ยคันมันเล็กมันผิวไหวดีว่ะ โคตรแรง ในช่วงรอบกลางคือแบบเดียเซนติเนลตามไม่ทัน
รอบต้นแต่รอบปลายดิ
อืม
ถึงเดียววงเลี้ยว
มันเล่นเท่าไหร่ก็ได้ป่ะหรือว่าไง
ใช่ครับถ้าที่ไหนก็ เล่นแค่สามรอบ
แปลว่าไต่ระดับ tier นะแต่รอบอะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวพวกเราจะไต่พวกเราจะไต่ระดับ tier กัน
รอบสอง
โอ้เกียร์สองมีคันไหน
ที่สองน่าจะเป็นพวก เอส ยู วี อ่ะ
เจอนี่คืออะไร
ฮะ
ทุก tier เลยเหรอ
โอ้แต่ บี เอส โอ อาร์ เอ็ม แม่งแรงจริง เอ็มแม่งตามผมทันคิดดูดิ
โอ้ยบอดอ๋อ
อ๋อคุณสาร หนึ่งโน
รถปุ๊กปิ๊กแต่ห้องเครื่องไม่ปุ๊กปิ๊กนะครับอ่ะ
วงเลี้ยวไม่ดี
รอบต้นรอบกลางโคตรแรงแต่รอบปลายแบบว่าพอๆกับ Sentinel ถือว่ารถมันดีมากอะ
น้ำหนึ่ง
ที่ห้า
นี่ขนาดด่าสามไปแม่งก็วิ่งไปหนึ่งนาทีสี่ห้านี่ขนาดชนนะเหี้ยรถแม่งแรงเกิน
ซื้อมาเองเหรอรถไม่มี
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วแต่ได้อัพ How to Work วะ
ไม่รู้อัพแหละ
ไม่ต้องห่วงพี่ก็เลือกพี่ก็เลือกรถฟรีมาพี่ก็เลือกรถฟรี พี่อยากลองเล่นเฉย
สี่คน
อ๋อหรือว่าทุกคนเอา บี เอ็ม มา
ว่าน้ำมันเทียร์สาม
ๆพี่ พี่ก็ลองพี่ก็เอารถฟรีมา อยากลองขับ
ผมดู tier ไม่เป็น อ๋อ tier หนึ่ง tier สอง tier สามนี่แยกไงครับ
อ่า tier สองจะเป็น super classic muscle car แล้วก็ เอส ยู วี
ใน tier สาม
tier สามน่าจะเป็น supercar sport แล้วก็มอเตอร์ไซค์ โอ้ใช้วงกว้างใช้วงกว้างมาก
เฮ้ยพี่วิรุธเข้าบ้านพี่วิรุธเข้าบ้าน
เสริมมอเตอร์ไซค์ด้วย
ถึงบ้านเลย
พี่วิรุธเข้าบ้าน
โอ้โหเลี้ยว
ขอโทษ
คิดถึงบ้านเลยเข้าบ้านเลย
โคตรแรง
คิดถึงมาขึ้นมาน้ำตามันก็ไหลเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
พี่วิรุธนะขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ
โอ้จังหวะมันพอดี
โอ้ทางตรง
เข้า
รถมัน
ไปนู่น
บ้านเลยอะ
เอฟ สี่ ศูนย์ไปนู่นโอ้
แล้วมุมแล้วมุมกล้องผมก็เห็นเลยอะ
พี่ถา
โอ้ยเฮีย เฮ้ย อ้าวเฮ้ยใครแม่งเกิด
เฮ้ยรถใครลอยมา
นอกปะเนี่ย
ไม่ใช่คุ
นอก
อ้าวกูเลย
ปอร์เช่ใครลอยมา
พี่ไปไหนไปไหน
กูเลยกูเลย
ไฟ หายละ
ยา
เฮ้ยโอ้โห ไม่ใช่ปอร์เช่คันนั้นจัง เห็นแล้วตกหลุมรัก
อะไรวะ
ว่าตกลา
เป็นอย่างนี้
เสียวิดา
สงสัย
เฮ้ย
ได้พอย
เฮ้ยใครทิ้งเสา
ไม่รู้
สงสัยจบเทียนสายพี่ต้องไปนอนแล้ว
ลอยข้ามเลยไม่ก็
เคนค้างกบมันหายไปไหนวะ
ปล่อยวิ่งเข้าไปชนก่อน
ค้างกบมันหายไปแล้ว เคนค้างกบหายค้างกบมันหายอะเคน
จังหวะนี้เสียงท่อรถไฟฟ้า
เสียงท่อไฟฟ้า มันมีเสียงท่อด้วยเหรอ
เสียงมโน
มันมีเสียงท่อ
เสียงมโน
ได้ยินปะ
ไอ้เหี้ยเสียงสั่งข้อไม่ได้ยินอ่ะ
อ๋อการเสียงรบกวนเสียงมันเบา ผมอุตส่าห์เปิดเสียงท่อกระบะซิ่งลงใน soundpad เลยนะเว้ย
เออ
โอ้โห
เฮ้ยกินปอร์เช่ไม่โดนเอ๊ะ
อะไรวะ
เออรถสิบล้อไม่เอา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 
ว้ายกูกูเลยอีกแล้วที่เดิมด้วย
อุ้ยไม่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 เส้นใจไม่ไม่ไม่ ไม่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 
เหมือนหลบรถมาเจอแล้วเอ้าแล้วปะบูทำอะไร
เรียบร้อย
ชนพี่ชนบีซี
อ้าวชนไปสิโอ้โห
บี ซี
ไอ้กูแทงฝั่งบูได้ทันทีสุดท้าย
ชนบีซี เอาพี่รุธเอาไอ้นั่นเหรอปนเตียคันใหม่
เลือกไม่ทันไงพี่เข้าห้องน้ำมาไงเลือกไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ ผมเบ็ดแม่งทุกคนเลยมั้งเนี่ย
เสียงเครื่อง ไอ แปด
โอ้โห
อุ้ยกด
ไอ้ ด่านมันรูปแลมโบเราก็ต้องหยิบแลมโบดิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยนี่มันศึกแข่งแลมโบปะทะกับ บี เอ็ม ปะเนี่ย
เฮ้ยไอแปดอย่างเยอะไอแปดอย่างเยอะ เฮ้ย
เดี๋ยวนะห้ารอบเลยเหรอ
เย็ดโอ้ยโทษ อันนี้เสียงเสียงท่อนี้มันเอาเป็นทดอ
เอส วี เจ
โอ้โห
ใครชนวะเนี่ยใครชนมาเนี่ย
ใครชนเราไม่มี
ไม่เบรก
ไม่มีใครชนอ่ะเบรกเบรก
ไม่
ผมเอา
ไม่ได้ซื้อมาเหรอ
ที่โหลเลยอะ
เสียเลย
ไปมาโดน
โอ้โห
ใครชนเนี่ย
ด่านนี้ไม่มีเบรก
มีแค่หนึ่งส่วนสี่ไม้อะหนึ่งส่วนสี่ไม้
ไม่มีเบรกเลยนะด่านเนี้ย โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ โอ้
โอ้ยเคนโอ้โหมันชนถังขยะไปแล้ว
โอ้ย ควบคุมนิ้ว กำกดกัน
ไอ้บิว
สเต็ปมันเป็นสเต็ปมันเป็นสเต็ป
เต็ปอ่ามึงอะ
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
ห้ารอบเลยนะ
อุ้ย
วางวางวาง
อันนั้นอันนั้นเสียงเสียงต้นกดเสียงต้นกดน็อตมัน
โบชาร์จอันนั้นโบชาร์จ
โบออฟมาไงโบออฟมาไง
เอส พี เจ เอส พี เจ เบรกดีกว่านี้ไม่ได้หรอ
คน
ค่อยกดเบรกไม่ใช่กดค้าง โอ้ยเกือบชนเสาแล้วโอ้โห
นี่
ว้ายไฮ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 
โอ้ยเสาลงพาน
โดน
ทำไมแบบนี้นะบิว
ตามใครทันอ่ะ
ที่หมดแล้วบิว
รถปัดรถปัด
เฮ้ยโอ้
ใช่เลย
หมดที่โลแล้ว
เอ้ย แต่งไม่ขึ้น
ทำไมไม่เท่าโลก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ยซีมซีมซีม
รถเบรกแล้วรถรถมันถลายไปเนี่ย
โอ้เสาเสาโอ้เสาเสา
โอ้ยเอว
โอ้ย
อะไรอ่ะพี่พี่รู้ไปไหนวะน่ะ
ไอ้บิวได้ไหนเนี่ย
มองท่อมองทางเมื่อกี้
อ๋ออันนั้นเอ็มก็
สะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มอง
อืมขอบคุณมาก
เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี
แก้มือ
โอ้
แก้มือ แก้มือหน่อย
แก้ผ้าดีกว่าแก้มือ
โอ้ย เอ็น พี ซี โอ้ยโอ้ยโทษดู เอ็น พี ซี แม่งขวางยาฮู
ผมร้อนผม
แล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครขับ เอ พี เจ เลยอ่ะเหมือนเอาสิ่ง เอ พี เจ มาใส่
เอาเป็นทดอไม่ยังไม่มีสักรุ่นเลยเกมละอืม
แต่มาเอารุ่นจักรวาลในเอออวตารเนี่ย
อุ้ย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 ใครเบรกแค่ตูดคันหน้าวะ เบรกก่อนเบรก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  เจ็บดีวะ
โอ้ยเฮ้ยโอ้รถไฟชน รถแรงรถรางชน
ไบอันอีดองเดย์ของจริงนี่
เฮ้ยอันนี้ผมผมเป็นแว่นไม่ใช่พี่ดอมนะโดนรถไฟชนนะ เฮ้ยแต่พี่ดอมเขาโดนรถบรรทุกชนด้วย
ไบอัน ไบอันคอนเป็นพี่ดอม
เชื่อรถไฟชน
ไอ้รถรางในเมืองแม่งวิ่งมาชนเฉย
เห็นเป็นไบอันแต่ความจริงอาจจะ เป็นพี่ดอมใส่หน้ากากอยู่ก็ได้
อืม
เอ้ยรถติดไอเวรเอ้ย
อุ้ยบิน
เฮ้ยมาแล้ว
คุย
เฮ้ย
บอดไอ้เหี้ย
ดูปากผมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
กลางลำเลย
ถ้าพี่จะทำอย่างนี้นะพี่เคน พี่พี่ชนได้ตกท่อไปเลยล่ะ
ได้เหรอ
ชนเลย
ยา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  ยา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 
โอ้ยภาพผมโคตรว้าว
แล้วกันเนี่ย
เฮ้ยกลายเป็นอีกนัดนี่มันคลองสนามนี้จริงว่ะอีกนัดแม่งของจริง
เตรียมมันมันเน้นรอบต้นน่ะต้นจัดจัดอ่ะ
ผมว่าเนลบีรอบเมื่อกี้รอบต้นเนลบีน่าจะจัดกว่านะ
ผมได้เบสแลบเหรอวะ
ผมว่าน่าจะเป็นบัตรล้านรถมากกว่า อีกนัดมันทำบัตรล้านรถมาดีอยู่
แต่ถึงเวลาแล้ว
ห้าสิบวิไปแล้ว ต่ำกว่าห้าสิบวิไปแล้ว
ไม่
แต่อีกสักมีถึงเวลาแล้ว
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่มโนนะ
อีกสักมีถึงเวลาที่ต้องไปนอนละ
ไปนอนเถอะ
ไปนอนนะพี่อย่าสู้ชีวิต
ไปนอนละบ๊ายบาย
ไอพีไอ
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแอบอัดคลิปเหมือนโจรนะ
ไปละไปนอนละ
อุ้ยอาร์พีเป็นหมื่น
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คูณสามเนี่ย
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ